สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม มื้อนี้ตอนค่ำๆแลงๆบ่มีแนวไป ลุงเขียวสิมาหาเอาปลาดุกไปกินแลงครับผม กะสิมาถกเอา กะใส่เหยื่อหัวอาหารเลยพี่น้อง นี่สิมาถกปลา เอาปลาดุกไปกินแลงพี่น้อง ปลาดุกก็บ่อยู่ไสดอก ก็อยู่หนองเฮาเลี้ยงไว้นี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาดุกเฮาก็ใส่ไว้ทั้งหมดนี่แหละ พี่น้องเฮาเลี้ยงไว้ละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ปลาเลี้ยงไว้ ก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ ผมเฮามาเลี้ยงไว้อยู่พี่น้อง หากินง่ายๆครับผม นี่พี่น้อง เอาไปกินแลง เอาไปป่นไปแจ่วนำกันพี่น้องเอ้ย มา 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 บ่หลายดอก ก็จะสองสามตัว พอได้ไปป่นนี่พี่น้อง นี่ครับ ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลุงเขียวก็เซาอีกบาดนี้พี่น้อง ใส่เหยื่อเอาหัวอาหารนี่แหละ พอเฮาปล่อยไว้ บ่ได้ไปหากินไส มื้อนี้ก็มานี่แหละพี่น้องนี่ นี่เหยื่อหัวอาหารคือเก่าพี่น้อง นั่งเอาอยู่หม่องเก่าเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับผม หลังจากนั้นมากะ นี่พี่น้อง ตัวที่สองครับพี่น้อง โอ้ โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง หลุดแล้ว นี่ก็ได้สองตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ลุงเขียวก็สิยกโตกันพี่น้อง กะติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลุงเขียววิถีอีสานด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พาลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชม ลุงเขียวบ่ไปไกลดอก กะสิหาเอาปลาเอาหยังนำหนองเจ้าของหมู่นี่ล่ะพี่น้อง นะครับผม บ่เข้าเลยพี่น้องบัดนี้ ตื่นแล้ว มา มาพี่น้องมา จับของอื่นก่อนพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือโดนแต่เลย ว่าน่ะ เสียงบอดอยู่ไฮ่นากุบกับกุบกับอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ตัวนี้โดนพี่น้อง พอเป็นตัวบางอันลุงเขียวบ่ได้เอาขึ้นง่ายแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาขึ้นง่ายเลย กินแล้วเพิ่นเลยบ่เข้ามาใกล้เลย มา มาพี่น้องมา ไปใส่เบ็ดนำกัน เอาอีกตัวหนึ่งก็พอแล้วพี่น้อง ไปสองแต้มแล้ว คือว่าแหบ แหบ คือว่าติดครับพี่น้อง นี่พี่น้อง คราวเดียวพี่น้อง แต้มที่สามครับผม นี่ครับ พอแล้วพี่น้อง ได้ไปป่น ได้ไปลาบ นั่นแล้ว พอแล้ว ลุงเขียวเอาส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็รอไปนั่นนำกันพี่น้องไป ก็หา เดี๋ยวไปป่นไปแจ่วหรือใส่หมากบวบผักหยังกะ จั่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามไป ตัวนี้เขาก็เอา ลุงเขียวก็เอาเหยื่อให้เพิ่นแล้ว นี่พี่น้อง มานั่งก็บ่โดนพี่น้อง ว่าจะกี่นาทีดอก เพราะว่ามันก็บ่แม่นปลาหยัง ปลาเฮาปล่อยเฮาเลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮาก็มาเอาใส่เบ็ดเอา บ่ต้องตึกแห ใส่เบ็ดถกเอา เอาไป นี่แหละพี่น้อง เอาไปอยู่ให้กินนำกันนี่แหละ นี่ ก็ได้สามแต้มพี่น้อง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันพี่น้อง บาดนี้ไปนั่นก็หาเก็บผักเก็บหยังก่อนพี่น้อง ติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากได้ปลามาแล้ว บัดนี้ลุงเขียวก็สิเลาะไปหาเก็บผักบวบผักหยังตั๋วพี่น้อง บาดก็ได้บ่ได้หลาย ได้มาสามแต้มนี่แหละพี่น้อง เอาสามตัวไปป่น บัดนี้ลุงเขียวก็สิเลาะหาไปทางพุ้น เก็บบักบวบบักหยังไปตั๋ว เก็บบักพริกดิบไปตำใส่ไปป่นใส่ตั๋วพี่น้อง บาดนี้ นี่ก็เลาะมาทางนี้ก็ป่าเขา เหยียบบ่โดนก็สิพอเกี่ยวดอกพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ของพี่น้องกันละ นาติดกัน อันนี้ก็นี่แหละอยู่ตรงทีวีของวิถีอีสานเฮาพี่น้อง นี่ครับ มา ไปหาอยู่หากิน ตามแบบวิถีอีสานบ้านเฮา ว่าได้มาแล้วสิไปเฮ็ดหยังกิน ได้มาแล้วสิไปต้มป่นหรือไปปิ้งกับแจ่วพริกดิบจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง ก็รอเบิ่งเมนูก่อน หาเบิ่งแนวสิไปแกงใส่หรือแนวสิไปป่นกับก่อน คันบ่ได้ก็สิปิ้งอะพี่น้อง ปิ้งกับแจ่วพริกดิบ ตำแจ่วพริกดิบขึ้น ว้าย ปิ้งขึ้นมาจั่งซี้ติ หอมหินๆ นะพี่น้องเอ้ย มันก็สุดยอดแล้ว ปิ้งปลาดุกกับแจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาทางนี้ครับเปีย พ่อสมบูรณ์ก็เบิ่งอยู่เปีย เบิ่งงัวเบิ่งควายกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวแม่ที่มันออกแล้วลูกเพิ่น ที่มันออกตอนลุงเขียวบ่ได้มา มาเบิ่งลูกเพิ่นเต้นดงดงดง หาวแถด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 อยู่พี่น้อง เบิ่งเพิ่น เพิ่นน่ะกินน้ำฮิบฮิบฮิบอยู่พี่น้อง เพิ่นน่ะ ออกลูกมาแล้ว เจ้าขาวเพิ่น เบิ่งลูกเพิ่นได้ตัวแม่เด้พี่น้องเพิ่น หลังแตกมาหญ้า เพิ่นน่ะ เต้นดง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 ไปลูก เพิ่นน่ะ เงยหน้าขึ้น เบิ่งนี่พี่น้องเพิ่น เพิ่นน่ะ เบิ่งเพิ่น เพิ่นน่ะ มักคัก เพิ่นน่ะ เอ้ย เพิ่นน่ะ แม่เพิ่น ให้เพิ่นนอนอยู่พี้ เพิ่นแยกหมู่พี่น้อง นี่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ให้ลุงเขียวเป็นกำลังใจลุงเขียวนะ ว่าลุงเขียวพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามครับผม ไปเบิ่งกันเรื่อยๆ นี่ครับ มิ่มที่เฮาเอามื้อนั้นแล้ว บัดลุงเขียวเอาก้านที่มีนั่นมาเอามาไว้ ให้เพิ่นจับไหมพี่น้อง เพิ่นจับว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่ เพิ่นสิก่อหรือบ่อยู่ อยู่นะพี่น้อง เอาไว้เพิ่นก็จับอยู่พี่น้อง นี่ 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 เอา ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตามครับผม นี่อยู่เด้อ พญาผึ้งเอ้ย พญามิ่มเอ้ย ตามครับ